ครับก็มาต่อกันที่ part ที่สองกันนะครับ ตอนนี้ ก็เดินทางกันต่อไปครับ เพื่อจะตามหาน้องสาวของเขา ทำไมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เมื่อได้ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เฮ้ยรีบไป อ้าว ติดครับ มันเดินช้า ติดใยครับ ติดใย โอ้ไปสิ อ้าว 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 มาแล้ว มาแล้ว แมงมุมมาแล้วครับ เกิด โอ้โห ชิบหายแล้ว ทำไงดี โอ้โห เจือก โอ้โห ไม่ตายครับ มันจะทำอะไรผมเนี่ย โอ้โห มันรักผมมากครับ มันทำผมเป็นดักแด้เลย มันเป็นมนุษย์ดักแด้ โอ้โห นั่น มีโยงสายไว้ด้วย แต่เรายังขยับได้ เรารอมันไปให้พ้นก่อน เฮ้ย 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 ขยับได้อยู่ ต้องหลุดครับ มันต้องหลุด ดิ้นดึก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 เดี๋ยวก็หลุด นี่ไง หลุดแล้ว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว หนีก่อน โอ้โห ไปทางดักแด้เลย เฮ้ย เย้ยเฮ้ย เฮ้ย โถ ถลายตกว่ะ ใหม่ครับ ใหม่ ต้อง กระโดด ไม่ได้ เฮ้ย ตกอีกแล้ว อะไรปะเนี่ย ทำไมมันข้ามไม่ได้ครับ ข้ามไม่ได้อะ อีกที อีกที เอเค มัน มันไม่พอดีอ่ะ จังหวะไม่พอดี โดดกลับหลัง ปุ๊บ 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 อ่า ได้แล้วครับ เมื่อกี้ทำไมมันถลายตรงนั้นอะ ตายไปหลายรอบเลย เฮ้ย โอ้โห มันตายตรงนี้ต่อ โอ้โห โอ้โห ต้องมีอะไรสักอย่างตรงนี้ นี่ ตรงนี้ โอ้โห มันต้อง ต้นไม้ต้องมาทับผมแน่เลย ถอย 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 ตั้งหลัก นี่ ว่าแล้ว ลุยเลยครับ ลุย ลุย เฮ้ย มันไหล มันไหล เฮ้ย อ้าว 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 มี มีเจ้าแมงมุมตามหลัง รีบดิ โอ้โห ช้าว่ะ ช้าว่ะ เครียดนะเนี่ย เครียด เครียด โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ตามติดเลย ตามติดเลย โอ้โห มาไวซะด้วย โอ้โห กูขอไปก่อนนะ เว้ย เกือบ โอ้โห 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 เฮ้ย ถึงกับมึน เออ ตื่นเถอะ อ่า ตื่นแบบมึนๆ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ๊ะ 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 เฮ้ย ตกใจเลย โอ้โห กับดักก็มี ตรงนี้ เครียด โอ้โห เกือบทับว่ะ หัวแบะเลยนะที่จริงอ่ะ โดนอ่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ลุยครับ ตรงนี้ โอ้ นี่ กระโดดข้ามแล้วเนี่ย อุ้ย เกือบตก โอ้โห มันโคตรห่างไกลอ่ะ อืม กระโดดไปแล้วต้องกระโดดกลับอ่ะนะ โอ้โห กระโดดกลับเถอะ โอ้ย วิ นี่ โอ้โห โอ้โห เจ้า โอ้โห กระโดด อืม ดีนะ ดี มีสเต็ป อ้าว โอ้โห เชื่อเลยฮะ อย่าบอกกันเริ่มใหม่ โอ้โห นี่ ตรงนี้ต้องกระโดดย่ำกับที่ มาแล้ว ตรงนี้ อะไรกระโดด โอ้โห นิดเดียว เดินทางต่อไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า มีสายเว้ย ต้องมีใครเล่นอะไรอยู่แน่เลย นี่ แน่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  แน่มึงมึง เล่นมั่งเล่นมั่ง นี่ หลอกคนอื่นไม่ดีอ่ะ โอ้ย ไปไงวะเนี่ย โอ้โห มันใช่ใกล้ๆนะเว้ย โอ้โหไปได้วะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหนั่นไง เฮ้ย มาเล่นแบบนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย มาเป็นระลอกเลยนะเนี่ย มันตามไปตามไป นี่ ไหนวะ เฮ้ย หนีทำไมวะ ลูกผู้ชายแฟร์ๆไม่เนียนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีหุ่นแปลกๆ เฮ้ยนี่ โอ้โหโอ้โห เครียดจัด โอ้โห เฮ้ยเดินยังไงวะตรงนี้ มีสองอันเลยนะเว้ยกับดัก แน่ ตายทะเล มันต้องขึ้นตรงนี้ ตาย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  ซ้าย ขวา ซ้าย กระโดด เฮ้ยสะเชือก ทันว่ะ ข้ามก็ได้เว้ย นี่ เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง โอ้โห เอาเป็นว่า part สองผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ เพราะตอนท้ายตายแบบศพไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ครับ ติดตามชม part ต่อไปกันได้นะครับ